กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับก็วันนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนก็เรามาอยู่กันในฟรี ไอ ดี นะครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับโค้ดในฟรี ไอ ดี แล้วกันเนาะเพื่อนๆก็นะครับที่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็มีในส่วนของ flash sale มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะว่ามีอะไรมั่งนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคนะเพื่อนๆก็รหัสโค้ดนี้จะเป็น โอ บี ดี ทู นะครับหรือว่า โอ บี ดี สอง นะครับเพื่อนๆทุกคนก็ใครที่มองเห็นไม่ชัดนะครับหรือว่าฟังผมไม่รู้เรื่องนะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เองเลยนะครับก็วันนี้โค้ดอาจจะคล้องจองกันหน่อยนะเพื่อนๆทุกคนโอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนพอหลังจากนั้นนะเพื่อนๆทุกคนก็ให้เพื่อนๆทุกคนครับเอาไปใส่ตรงคำว่า เติมนะครับเติมโค้ดนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆลอกมาหรือจำเอาก็ได้นะเพื่อนเป็นโค้ดที่แบบโคตรจะง่ายนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ โอ บี ดี สอง นะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคมาดูซิว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆทุกคน ก็โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่เนาะก็ยังไงอย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะครับได้คนคนละเท่าไหร่ก็อย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคไปดูในส่วนของ flash sale กันดีกว่านะครับก็นี่นะเพื่อนได้มาห้าสิบนะครับเพื่อนๆทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้เลยโอเคเพื่อนๆทุกคนมาดูในส่วนของ flash sale หน่อยละกันนะครับก็ยี่สิบสองชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาทีก็ประมาณหนึ่งวันนะครับทุกคน อุ้ยรอบนี้มีปักธงให้ด้วยนะครับเฮ้ย ปักธงลดอีกแล้วเว้ยเพื่อน ครั้งนี้รู้สึกจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครั้งนี้เหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับทุกคนก็ปักธงลดอีกแล้วนะครับทุกคนก็มีวันนี้มีในส่วนของรวมของฮิตนะครับทุกคนแล้วก็ หมวก F นะครับแล้วก็หมัดเทพนะเพื่อน งบไม่พอปักธงว่ะเพื่อนๆอยากได้กันไหมเอางี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้นะก็ แต่ต้องเติมงบเพิ่มเท่าไหร่ห้าสิบต้องเติมอีกหกสิบเก้านะเพื่อนๆ เอางี้เพื่อนเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวจะจัดเป็นในส่วนของปักธงแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะควักงบตัวเองนะเอาปักธงมาแจกให้เพื่อนๆหน่อยละกันนะครับเพื่อนๆทุกคนขออนุญาตดูรายละเอียดของปักธงให้ดีก่อนเลยนะเพื่อนเออคิดการใหญ่ต้องดูรายละเอียดหน่อยละกันนะครับก็การันตีกล้ามทองให้ด้วยนะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็มีในส่วนของสุ่มปืนอัพให้ด้วยนะครับแล้วก็สุ่มปักธง ใหม่เก่านะครับหรือบาง ไอ ดี มีทั้งใหม่และเก่านะครับแล้วก็ถ้าแปลงกายมาหนึ่งแล้วก็การันตีปักธงนะครับเพื่อนๆคนแล้วก็เป็น ไอ ดี แท้รับการเอให้ถึงสามเดือนสามารถเคลมทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือ ไอ ดี ปักธงนะครับเพื่อนๆจะบอกว่าอย่างนี้นะก็คือเขาจะสุ่มให้นะครับอาจจะได้ใหม่นะบาง ไอ ดี อาจจะได้เก่าหรือบาง ไอ ดี อาจจะมีทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับเพื่อนๆคนก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปเติมงบเพิ่มก่อนละกันนะครับสักหกสิบเก้าเนาะเพื่อที่จะพอปักธงโอเคครับเพื่อนขออนุญาตไปเติมงบเพิ่มสักครู่นะครับโอเคนะครับเพื่อนทุกคนก็ได้ทำการนะครับเติมงบเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนตอนนี้มีแล้วหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับก็วันนี้ได้ควักงบตัวเองเพิ่มนะครับเพื่อที่จะมาจัดในส่วนของปักธงมาแจกให้เพื่อนๆนะเพื่อนก็นี่นะครับปักธงตอนนี้ลดเยอะมากนะเพื่อนก็รีบๆไปจัดกันได้นะครับและ อันอื่นๆนะเพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดกันเอาเองเนาะก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนมาเดี๋ยวเรามาจัดในส่วนของปักธงเลยดีกว่านะครับจากสองสามเก้าเหลืออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับทุกคนมาจัดเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมา นี่นะครับทุกคนก็ได้มาในส่วนของ ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวให้ดูด้วยละกันนะครับว่าเราจะได้ปักธงใหม่หรือเก่านะครับเพื่อนๆทุกคนก็อย่างอื่นไม่สนใจนะครับมาดูปักธงซิว่าเราจะมีทั้งใหม่ทั้งเก่าหรือว่าได้ใหม่หรือว่าได้เก่านะครับเพื่อนๆคนโอเคครับเพื่อนๆคนเดี๋ยวยังไงเราวาร์ปเจอที่หน้าเกมเลยละกันนะครับไปเพื่อนๆ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเราได้ทำการวาร์ปเข้ามาสู่หน้าตัว ไอ ดี เกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่นะเพื่อนก็เป็น ไอ ดี ปักธงนะครับจะบอกว่าเป็น ไอ ดี ปักธงที่คุ้มนะครับที่มีเกือบทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆก็ได้คุ้มเลยทั้งปืนอัพนะทั้งปักธงก็มารวมอยู่ในปักธงหมดแล้วนะเพื่อนเออถือว่าสุ่มปักธงนี่ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเพื่อนๆคนก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ได้เป็นในส่วนของ ไอ ดี เก่ามานะครับเพื่อนๆก็น่าจะเป็นปักธงเก่าใช่ไหมใช่นะครับเพื่อนๆคนก็เป็นในส่วนของปักธงเก่านะครับเพื่อนๆคน ไอ ดี นี้มีในส่วนของปักธงเก่านะครับแล้วก็เป็นพวกเซตแล็กนาล็อกนะครับแล้วก็พวกชุดนอนนะครับประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆคนส่วนปืนอัพมาให้ถึงสามกระบอกเลยนะครับเพื่อนๆคนเห็นไหมกระบอกแรกก็จะเป็นสกานะครับสกาอัพเจ็ดมาให้แล้วนะครับเพื่อนๆคนครับกระบอกที่สองเป็นในส่วนของ เอ เค มังกือนะครับเพื่อนๆคนนี่นะครับและกระบอกที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเพื่อนๆคนก็สามกระบอกนี้ถือว่าเป็นปืนอัพที่เก่าเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนก็ส่วนแฟชั่นก็ประมาณนี้นะครับมีสักลาวาด้วยนะครับแล้วก็ซองม่วงประมาณนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็เป็นในส่วนของอ่าท่าแปลงกายที่เป็นชุดสกีเพื่อนๆที่มีท่าพันยาท่ากระโดดท่าตกนะครับประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญมีท่าไก่มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็มีในส่วนของปลด Booyah Pass ไปแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นะเขาได้ทำการปลด Booyah Pass ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวเห็นกิจกรรมเก้าเก้าเก้าอะไรอะลดราคากล่องปืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยดีนะเพื่อนกิจกรรมนี้แล้วก็อะไรอะตู้หันษาปาร์ตี้แข่งเรือก็ดีนะเพื่อน <laughs> เนี่ยผมชอบแค่เนี้ยเก้าเก้าเก้านะเพื่อนเก้าเก้าเก้าลดราคากล่องปืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันเดียวเท่านั้นเฮ้ยเพื่อนๆไปจ่ายกันได้เนี่ยลดตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆคนโอเคนะครับเพื่อนๆคนก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับแต่เพื่อทำคนดูนะก็เอาปักธงนานๆทีนะผมจะมารีวิวให้ดูนะเพื่อนเพราะว่ามันแบบมันถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงนะเพื่อนแต่แค่แบบรอแค่ช่วงจังหวะและเวลานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนคนก็ได้ในส่วนของปักธงเก่ามาเนาะเฮ้ยนี่ทุกคนไม่หินเว้ยถ้านั่งบัลลังก์นะครับเพื่อนคนก็ถือว่า ไอ ดี ปักธงนะครับเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับที่ครบเลยนะเพื่อนทั้งปืนอัพทั้งความแรความสวยแล้วก็พวกสายแบบแฟชั่นนะเพื่อนครบนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนคนก็ยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะแจกให้ด้วยละกันนะครับ เราจัดมา ร้อยสิบเก้า นะครับ ขอเพื่อนๆแค่ ห้าสิบ ไลค์พอนะครับ เดี๋ยวจะแจก ไอ ดี ปักธงให้ละกันเนาะเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆคนใครที่มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆก็ใครอยากจัด ไอ ดี ปักธงนะเพื่อนนานๆมาทีก็สามารถไปจัดกันได้นะครับ ก็ถือว่าครบๆเหมือนกันนะครับในส่วนของ ไอ ดี ปักธงนะครับเพื่อนคนโอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนเออแล้วก็อย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะเพื่อนแล้วก็อย่าลืมไปดู flash sale ด้วยนะเผื่อปักธงบางคนได้แค่สิบ ยี่สิบนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนคนยังไงก็ฝากเพื่อนคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยแล้วกันเนาะยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆโอเคครับจบด้วยท่าปักธง โอเคครับเพื่อนยังไงไว้เจอกันนะครับไป